สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราก็อยู่กับเกม Once Human กันอีกแล้วนะฮะ อันนี้ก็จะเป็น part ที่ 4 4.2 นะเราก็มาต่อกันจาก part ที่แล้วเลยนะครับผม โอเค ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ เราหาไอ้ Stardust Oil พอพร้อมแล้วเราก็ทำการเปิดเสาได้เลย ผมก็แปลกใจนะว่าทำไมคนส่วนใหญ่ชอบสร้างไอ้เขาวงกตกัน โอเคครับเพื่อนๆ จากนั้นเราก็หาที่วางปืนใหญ่ไซโคนอาร์มสตรองนิวโอเจสอาร์มสตรองนะครับผม โอ้โห เล่นของยากเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ยเพื่อนๆ เหมือนผมจะเจอคนว่ะ เนี่ยเขามีหอยทากผมไม่มีอ่ะ ไงเพื่อนๆ เฮ้ยทำอะไรกันเนี่ย เฮ้ยขอไปดูได้ไหม เอ้ามันเป็นอะไรเนี่ย โอ้โห อะไรไม่รักชีวิตตัวเองซะเลย ไอ้ผมก็งงนะครับเพื่อนๆว่าทำไมเขาถึงชอบฆ่าตัวตายกัน แล้วก็เขาทำยังไงอ่ะ <laughs> โอเคครับเพื่อนๆ เหมือนไอ้เมื่อกี้มันวางปืนใหญ่แล้วผมก็ไม่น่าจะวางแล้วล่ะ โอเคบอสเกิดแล้ว เตรียมตัวยิงมันซะ เอ้ย โอ้โหเนี่ยอันนี้คือปืนใหญ่มันแรงมากอะผมไม่รู้ว่ามันใช้กระสุนอะไร เอาตรงๆเนี่ยเกราะมันลดแบบไอ้นี่เลยเห็นไหมลดหมดแล้วอะ คือผมไม่แทบไม่ต้องทำอะไรเลยอะ โอ๊ยอะไรแหลกๆๆอีกแล้ว เนี่ยเอาตรงเพื่อนๆที่ผมไม่ได้ตัดต่อเลยเนี่ย เอออันนี้ผมตัดแล้ว <laughs> แล้วจากนั้นเราก็ยิงไอ้ขีปนาวุธ ยักษ์อะ แล้ว G-Force มันก็ยังกระตุกอยู่ อะไรครับเนี่ยระเบิด อย่างเวอร์ทุกคน แล้วเราก็ยิงแบบชิวๆเลยฮะเรียบร้อย โอเคครับ เราก็ได้ทั้ง3กล่องฮะได้แต้ม 1,100 ก็ถือว่าโอเคฮะ โอเคครับเพื่อนๆ จากนั้นผมก็เดินทางต่อไปที่ EA Lab LEA Lab กันต่อนะเพื่อที่จะลองดูว่า ว่ามันยากแค่ไหนฮะ อย่างแรกนะครับผมแวะปรับระบบแป๊บฮะ <laughs> เพราะว่าผมมันยังรู้สึกว่ายังไม่ถนัดเท่าไหร่อ่ะ โอเคครับเพื่อนๆ เราก็มาถึงหน้า AA Lab แล้ว AA Lab อย่างแรกแล้วก็ซุ่มยิง sniper จากระยะไกลฮะ และยิงลูกกระจอก ยิงพี่บึ้ม ยิงหัวโจ เฮ้ย กว่าจะตายฮะเพื่อนๆ <laughs> โอ้โห ลูกกระจอกเพียบเลย เอื้อ ชิบหายครับ ผมโดนช็อต กลับบ้านเก่าไปซะ ตายซะไอ้พวกเหี้ย มึงก็ด้วย โอเคครับเพื่อนๆ จากนั้นผมก็ได้มาถึงหน้าแลบแล้ว ก็ไม่รอช้าครับ ก็กดไปเลย และตอนนี้ผมก็เข้ามาในแลบแล้วนะครับผม แล้วก็จะบอกนะครับว่ามันโหดแค่ไหน และอีกอย่างคือมันก็แหลกด้วย แล้วอีกอย่างที่ผมขาดไปก็คือหอยทากครับ คือเราไม่สามารถ dash ได้ครับ แต่ถ้าสมมติว่า damage เราถึงแล้วนะครับผม เราสามารถรำผ่านด้วย combo เดียวตรงนี้เลยก็ได้นะครับผม ก่อนที่เกาะมันจะเริ่ม เนี่ยคือมันจะมาหลายวิมาก แต่เดี๋ยวผมจะลองสู้ดูนะครับผม <laughs> แต่ผมก็รู้แหละว่ามันไม่ผ่าน แต่อย่างแรกครับเราต้องระวังที่โยกฮะ เดี๋ยวมันจะกระทืบเรา เอื้อ โอ้ยโดนเจ็บเจ็บเจ็บ เอาตรงๆนะเพื่อนๆแม่งเหี้ยกว่าเล่นในมือถืออีก เอื้อเรียบร้อย โดนฮะ โอเคชุบตัวก่อน จากนั้นผมก็วิ่งไปที่เสาฮะ แล้วผมก็ได้ทำการยิงพี่โยกฮะ พี่โยกก็เดี้ยง แล้วไอ้ตัวระเบิดก็วิ่งมาจากไหนก็ไม่รู้ฮะ แล้วผมก็วิ่งหลบ แล้วผมก็วิ่งมาอีกเสาฮะ แล้วก็ไอ้ลูกกระจอกเพียบเลย เอื้อ โดนแล้ว โอ๊ย ไม่รอดว่าแล้ว <chuckles> เอาตรงๆนะเพื่อนๆ มันต้องแยกสมองอ่ะ หนึ่งเราต้องระวังทั้งลูกกระจอก แล้วก็ระวังไอ้ skill ที่บอสมันปล่อย แล้วก็ระวังพี่โยก แล้วก็ไอ้ระวังไอ้ตัวระเบิดด้วย เอาง่ายๆครับ คือถ้า damage เราไม่พอ ยากมาก แล้วยิ่งเราไม่มี dash ด้วย และจากนั้นผมก็ขึ้นมาอยู่ข้างบนแล้วก็ลงข้างล่าง เพื่อ แล้วก็โดนนะ โดน damage อีกแล้ว แล้วก็วิ่งหนีฮะ วิ่งมาหลบหลังบังเกอร์ก็ใช่ว่าจะปลอดภัยนะครับ เพราะยังโดนอยู่ จากนั้นผมก็ยิงพี่โยกฮะ แล้วก็ยิงไอ้ตัวกระจอก เอาตรงๆนะเพื่อนๆ ผมว่าชวนเพื่อนมาเล่น เอ้ย ชวนเพื่อนมาเล่นด้วยเถอะ แม่งยากมาก <chuckles> เออ ก็ประมาณนี้อะเพื่อนๆ แต่ตามที่จริงอะผมแอบไปเล่นอีกหลายรอบอยู่นะ แต่ก็เละทุกรอบฮะ <chuckles> โอเคครับเพื่อนๆ จากนั้นผมก็ warp กลับมาที่แคมป์ ไม่ใช่ดิ ที่ฐานนะ หลังจากนั้นผมก็ warp ไปทำ Crisis Event กันต่อฮะ และอย่างแรกเราก็มาทำ Disco Ball กันนะฮะ แต่ว่าครั้งนี้ดูเหมือนว่าคนมันจะเยอะอยู่ แล้วก็ไม่มีอะไรมากครับ ผมเหมือนเดิมฮะ ขึ้นไปเต้นฮะ ก็ยิง เอ้ย เพื่อนผมลืมบอกฮะ คือช่วงนี้เหมือนเห็นว่ามันจะ อะไร อัปเดตระบบ mod ใหม่ คือแนะนำว่าอย่าเพิ่งฟาร์มนะครับ ช่วงนี้เหมือนว่าเราดองไว้ก่อน รอให้มันอัปเดตก่อน เราค่อยไปฟาร์มทีเดียวฮะ ก็ประมาณนี้ฮะ จากนั้นเราก็ยิงฮะ ยิงทุกอย่างที่ขวางหน้า อุ๊ย อะไรโดนมันตี จากนั้นก็ขว้างถังแก๊สใส่ Disco Ball อีกลูกใหญ่ฮะ โอเค เรียบร้อย เฮ้ย ตัวเฟสมาจากไหนวะ ยิงไปสิ ตายฮะ แล้วจากนั้นเราก็ทำเคสเมืองนี้กันต่อเลยฮะ เพราะตอนที่แล้วเราน่าจะยังไม่ได้ทำ เราก็มาเริ่มกันจากเปิดหีบนี้ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งฮะ มีตัวเสือกฮะ รู้สึกว่าไอ้หัวบอลลูนมาจากไหนก็ไม่รู้ฮะ ยิงมันทิ้งฮะ เอื้อ ไอ้เหี้ย แต่ว่าโดนเฉียดฮะ แล้วก็ยิงไอ้เจ้ารากไม้ฮะ มันชื่ออะไรวะ ชื่อเชฟเพิร์ดหรือเปล่า อ๋อ เมื่อกี้ quest Crisis Event มันยังไม่เสร็จไว้เพื่อนๆ <chuckles> แต่ว่าผมไปทำไอ้ quest เมืองก่อน โอเคครับ เราก็มาทำ quest เมืองกันต่อฮะ อุ้ย อะไรเนี่ย ทำการระเบิดหัวซอมบี้ แล้วก็ระเบิดหัวอีกตัวฮะ เราไม่จำเป็นต้องใช้ปุ๋ยสูตรระเบิดหัวฮะ แค่ RPK ช่วยคุณได้ฮะ จากนั้นเราก็เปิดกล่อง กล่องนี้มันน่าจะชื่อกล่องโมปิกฮะ จากนั้นเราก็ทำการเปิดหีบอาวุธอีกหีบฮะ แล้วก็ทำการล่อนเวหาครับ ล่อนไปไหนไม่รู้ฮะ แต่เห็นที่ landing นะ แล้วก็ landing ทุกที่ที่ landing ได้ บางทีผมก็พูดไปเรื่อยจริงๆนะเพื่อนๆ แล้วก็พูดแบบไม่รู้เรื่องด้วย จากนั้นผมก็เปิดเครื่องส่งสัญญาณค้นหาหมอยอวกาศนะฮะ แล้วก็เข้าอู่เพื่อที่จะยิงซอมบี้ แล้วก็ยิงซอมบี้ เปิดหีบหนี <laughs> ทะลึ่งมากแล้ว โอเคครับเพื่อนๆ จากนั้นผมก็วาร์ปไปทำอีกอันอื่นกันต่อ เฮ้ย ตรงนี้มันคุ้นๆเว้ย เหมือนผมเคยโดนมอบความรักเลย แต่ผมยิงไม่ทันนะเพื่อนๆ เหมือน Manibus จะถูกจัดการไปเรียบร้อยแล้ว โอเค งั้นเราก็ไปที่อื่นกันต่อฮะ เฮ้ย ตรงนี้ยังไม่ได้ยิงฮะ เนี่ย ตรงนี้เพิ่งเริ่มต้นเลยฮะ พายุเพิ่งมา โอ้โห อะไรเนี่ย มาถึงก็เดือดเลยฮะ แขน Manibus โผล่มาแล้ว แล้วเราก็ยิงฮะ ยิง โอ้ยิงไม่โดนด้วย โอ้โห ยิง เอาตรงๆนะเพื่อนๆ ควรที่จะมีปืนที่แบบมันยิงไกลกว่านี้ แล้วควรที่จะเอาปืนที่แบบมันยิงติด shrapnel ได้อะ แต่ผมชอบความท้าทายแบบนี้ฮะ ก็เลยยิงแม่งอย่างนี้แหละ โอเคครับเพื่อนๆ เราก็ยิงมันตายแล้ว ไม่ใช่ดิ เราก็ยิงจนเลือดมันลดแล้ว แต่ทำไมมันยังไม่เก็บแขนนะ สงสัยบั๊กนะเพื่อนๆ เรียบร้อยฮะ สงสัยผมว่ายิง Manibus ต่อให้เรายิงแค่ไหนมันก็น่าจะได้แค่กล่องม่วงอะผมว่า โอเคครับเพื่อนๆ จากนั้นเราก็ไปที่อื่นกันต่อ เดี๋ยวนะ ที่นี่อีกแล้วเหรอ โอเคครับ รู้สึกเหมือนว่าจะมีคนอยู่ โอเค แล้วก็วิ่งไปแล้วกัน โอเคครับเพื่อนๆ ครั้งนี้มันไม่เหมือนครั้งก่อนนะ เนื่องจากมันหาของยากมากเนี่ย ผมวิ่งหาหลายรอบแต่มันยังไม่เจอเลยเนี่ย ไอ้ความผิดปกติเหี้ยทั้งหลายเนี่ย ผมไล่ยิงทหารไปหลายตัวแล้วเนี่ย โอ้ยไม่ใช่ อันนี้คือคนเถื่อนนะเพื่อนๆ ไม่ใช่ทหาร และผมก็มาเจอตู้อะไรก็ไม่รู้เนี่ย คือไม่มีเดเวียนให้เก็บด้วย และผมก็ยิงคนเถื่อนฮะ จากนี้ก็ตาย2ตัวเลยฮะ เอาตรงๆนะเพื่อน ผมนึกว่าไอ้รถคันนี้มันผิดปกติ แต่ความจริงแล้วมันไม่ใช่เว้ย มันคือรถปกติ และผมก็ไม่รู้ว่าไอ้2ตัวที่มันมาช่วยผมมันหายไปไหนแล้วเนี่ย ยิงทหารก็แล้ว เอ้ยไม่ใช่ทหารคนเถื่อน ยิงไอ้ตัวนี้ก็แล้ว ไอ้ตัวนั้นก็แล้ว แม่งผมก็ยังหาไอ้ <laughs> ไม่เจอสักอันเลยอะ และจากนั้นผมก็ได้มาเจอกล่องไว้เพื่อน แล้วผมก็ได้ทำการเปิดกล่อง แล้วก็ไล่ยิงคนเถื่อนฮะ เอาตรงๆนะเพื่อนๆ แม่งกว่าผมจะเจอตัวแรกเนี่ย ก็เล่นไปนานมากอะ แล้วมันก็อยู่ที่เดิมด้วยฮะ แล้วจากนั้นผมก็โดนสตันยิงฮะ Counter Attack Sniper ตรงเนี้ยเหมือนผมมายิงไอ้คนเถื่อนเล่นน่ะ เคาะซ้าย เคาะขวา เหี้ยอะไรเนี่ย เอาตรงนะเพื่อนๆ แม่งผมเริ่มโมโหแล้ว ผมยิงทุกอย่างแล้วเนี่ย <laughs> เหี้ย จากนั้นก็มีThe Lord of the Moon Luna ก็มาบีบคอผมอีกแล้วนะฮะ แล้วหลังจากนั้นผมก็ทิ้งไอ้ quest นี้ไปเลยอะ เอาตรงๆนะเพื่อนๆ และมันก็ไม่ได้อยู่ไกลอะไรผมมากนะ ไอ้ The Lord of Moonlight อะ และผมก็เดินทางมาถึงแล้วด้วย แต่ฮะ ผมสู้ไม่ได้อะ เพราะเนื่องจากผมเอาไดโนเสาร์มา ผมไม่ได้เอาหมามาเพื่อนๆ ผมก็เลยตัดสินใจ warp กลับบ้านเพื่อที่จะไปเอาหมานะฮะ และพอเปิด map ดู อ้าวไอ้เหี้ยแม่งอยู่คนละ world และหลังจากนั้นฮะผมก็ย้ายเป้าหมายครับเพื่อที่จะไปทำ Pile Wall ระดับโปรฮะแต่ เอาตรงๆนะเพื่อนๆผมก็งงนะว่าทำไมผมถึงไปไม่ได้เพราะผมก็ทำ อะไรของระดับ hard ก็หมดแล้วอะ เอาตรงๆตอนแรกผมก็ไม่รู้จริงๆ แต่พอรู้ทีหลังแล้วแม่งขำตัวเองมากอะ <laughs> และจากนั้นผมก็ว่าไปที่ใกล้ๆแล้วก็ตัดสินใจขับรถไปเลยเว้ย จากนั้นก็ได้เกิดการเดินทางขึ้นอีกครั้งฮะ เอาตรงๆนะเพื่อนๆ จะว่าผมอวยก็ได้นะ ผมว่าเกมนี้เป็นเกมที่ขับรถแม่งได้มันมากอะ แล้วจากนั้นก็ขับลงน้ำฮะ อ้าวชิบหายแล้ว และจากนั้นผมก็ไปเจอไอ้ก้อนลักษณะคล้ายๆ cubic นะครับผม คือมันกำลังห่อหุ้มด้วยไอ้หนามอยู่ฮะ เราก็แค่เอา Molotov โยนเข้าไปนะครับผม ไอ้ลูกอันนี้นะครับผม ถ้าสมมติว่าเรายังไม่เคยเก็บครั้งแรก มันจะเป็นพวก accessory อุปกรณ์แต่งปืนอะไรพวกนี้นะฮะ แต่ถ้าเราเคยเก็บแล้วมันก็จะได้ของประมาณนี้เลย และนี่คือเป้าหมายที่เราจะพุ่งไปครับเพื่อนๆ ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่า มันบั๊กหรือเปล่าหรือว่าเราติดอะไรอะ และจริงๆครับเพื่อนๆ คือมันไม่ได้บั๊กครับ คือ <laughs> เอาตรงนะเพื่อนผมจะบอกก็ได้ คือผมทำ quest จบแล้วใช่ไหม คือได้ทั้ง3กล่อง แต่คือผมยังไม่ได้เปิดกล่องเว้ย อันนี้ตอนที่ผมเล่นอะผมยังไม่รู้นะ คือผมมารู้ทีหลังอะ ตอนนั้นผมไปเห็น Pile Wall อันนึงไงที่ผมแบบมันได้แค่กล่องฟ้า แล้วผมก็เลยคิดว่าต้องไปทำอันนั้นให้ผ่าน ผมก็เลยเกิดคอนเทนต์อีกอันนึงฮะ คือไอ้ตามหาไอ้ลูกอะไร Stardust Oil ฮะ ก็คือเยอะมากครับ คือ200อันอะ แต่คือผมไม่มีสักอันเลย เหี้ยเล่นเกมยังไงวะ <laughs> spoil ตัวเองแล้วเนี่ย โอเคครับเพื่อนๆ จากนั้นผมก็ warp มาที่บอสหมาป่านะฮะ แต่ไม่ได้มาลงดันฮะ คือมาทำ quest เมืองให้เสร็จต่อ เราก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ เราก็เริ่มจากจัดส่งคนทหารให้ไปสู่สุคติให้อย่างเป็นสุขครับ แล้วก็ใช้ไรเฟิลเลวินตัน M700 ยิงในระยะ 100 เมตรฮะ โอ้โห มาดิพี่บอส .308 วินเชสเตอร์เลยนะมึง โอ้โห ตายยากชิบหาย และจากนั้นก็มอบ .50 Action Express ให้กับทหารด้านในฮะ แล้วจากนั้นผมก็วิ่งไปเปิดเสาม่วง เรียบร้อย โอเคครับเพื่อนๆ จากนั้นผมก็ warp กลับมา เอ้ยไม่ใช่ warp วิ่งกลับมาจุด teleport เหมือนเดิมฮะ แล้วผมก็ล่อนไปฮะ แต่ว่าล่อนเกือบไม่ผ่านฮะ จากนั้นผมก็เปิดกล่องแดง และก็ย่องเบาไปเก็บ sniper ครับ โดยที่เราไม่ต้องเสียกระสุนสักนัด ตรงนี้เราย่องเบาไม่ได้ครับ เนื่องจาก stealth แตกแล้วก็ทำการยิงบวกไปแม่งเลยฮะ จากนั้นก็เปิดเสาม่วง แล้วก็ล่อนลงข้างล่างฮะ เปิดหีบนี้ที่อยู่ใกล้กับห้องบอส โอเคครับเพื่อนๆ จากนั้นผมก็ warp ไปที่อื่นต่อฮะ เราก็เข้าสู่ไอ้ปฏิบัติการไอ้หา Stardust Oil อย่างจริงจังแล้ว เริ่มจากการขับรถลุยน้ำลุยป่าลุยเขาครับ ไม่ใช่ลุยเรา แล้วก็ทำการเหินเวหา แล้วก็ใช้ Remington M700 ส่องแมงหิ่งห้อยเหงาจันทร์ครับ เอ้ยไม่ใช่เหงาจันทร์เหงาใจ ส่องซอมบี้ เอ้ยไม่ใช่ซอมบี้ ไอตัวอะไร ไอตัวขับลาบ <laughs> ว่าแต่ไอตัวนี้มันชื่ออะไรวะเพื่อนๆ ทำไมมันดู เอาตรงมันดูน่ากลัวนะ แล้วจากนั้นผมก็ส่องไอ้ซอมบี้เรื่อยๆ หวัดดีจ้าแม่สาวหัวแมงกะพรุน ยิงฮะ ครั้งที่1 ครั้งที่2 ครั้งที่ 19,099 ล้าน โอเคครับเพื่อนๆ จากนั้นผมก็วิ่งไปข้างหน้า วิ่งไปไหนก็ไม่รู้ แล้วก็เข้าสู่เขตไอ้อะไรอะ เขตรังสี เอ้ยผมขอเรียกมันว่ารังสีแล้วกัน คือถ้าเราใส่กระเป๋าคือข้อดีของมัน มันจะมีตัวเลขบอกนะครับผม เอาง่ายๆครับ สีเขียวคือปลอดภัยฮะ สีเหลืองฮะคือแย่ครับผม สีแดงคือชิบหายครับ ก็ตามนั้นฮะ หวัดดีจ้าซอมบี้ เหงาไหมจ้า หวัดดีจ้าไอ้แมงอะไรแมงกินูน Hello Zombie when you die จากนั้นผมก็เปิดเสาแล้วก็หันมายิงซอมบี้อยู่ข้างบนต่อฮะ และตอนนี้ผมก็รู้สึกว่า GeForce Now มันไม่แหลกแล้ว แสดงว่าเน็ตเสถียรแล้ว จากนั้นผมก็ล่อนไปฮะ หวัดดี Star Walker ขอยิงหน่อย แล้วก็ยิงพี่เบิ้มฮะ และพี่เบิ้มก็ sleep จากนั้นผมก็ยิงหิ่งห้อย แล้วก็ยิงไม่โดนด้วย แล้วก็กว่าจะโดนก็หลายนัดเหมือนกันฮะ เฮ้ยมึงอะไรของมึงเนี่ยซอมบี้หลอดไฟ โอ้โห บอกให้ใช้หลอดไอ้นี่หลอด LED มาใช้หลอดไส้อย่างเงี้ยก็แตกง่ายดิ และจากนั้นผมก็เก็บของในกล่องฮะ สวัสดีซอมบี้ ยิงไปซะ แล้วเราก็วิ่งไปเก็บของชำร่วยฮะ สวัสดีแม่สาวน้อยลอยอยู่ข้างบนเหงาไหมจ๊ะ จากนั้นผมก็ปีนบันได เฮ้ยใครเอาสัญลักษณ์อะไรมาไว้เนี่ย เฮ้ยเพื่อนๆไอ้5ดาวนี้คือสัญลักษณ์ไอ้ซาตานใช่ไหม หรือว่าสัญลักษณ์ชาวยิว จากนั้นก็ยิงซอมบี้ฮะ แล้วก็เปิดหีบหนี โอเคครับเพื่อนๆ จากนั้นผมก็ warp ไปที่อื่นกันต่อ ไม่ได้ warp สิ <laughs> ผมจะขับรถไป เรียกรถออกมาแล้ว จากนั้นผมก็ขับรถไปตามทุ่งหญ้า ตามถนน วิ่งไปตามภูเขา แล้วก็รถก็ส่ายด้วย และผมก็เจอจุด teleport ฮะ เราจะไม่แวะไม่ได้ฮะ ทำการแวะแล้วก็ปลดล็อกมันซะ จากนั้นผมก็เดินทางต่อฮะ แล้วก็เปิด map แล้วก็ขับรถข้ามสะพานฮะ ลอดช่องเขา แล้วก็เข้ามาในเขตรังสีฮะ เห็นไหมฮะ เราใกล้ถึงจุด teleport ฮะ และผมก็มาติดสะพานลูกไม้ฮะ คือขับชนรั้วฮะ แล้วก็ขับผ่านไป แล้วก็วิ่งมาตามทางหลวงชนบทฮะ โอเคครับเพื่อนๆ ผมว่าผมต้องทิ้งรถแล้วล่ะ แล้วก็ขับรถใหม่ฮะ แล้วกูจะทิ้งทำไมเนี่ย จากนั้นเหมือนผมจะเจอคนเถื่อนไล่ยิงฮะ ผมก็เลยโดดรถลงไปฮะ แล้วก็ใช้สไนยิงแม่งเลย เฮ้ย ไม่ใช่คนเถื่อนนี่หว่า นี่มันทหาร เรียบร้อยครับเพื่อนๆ แล้วจากนั้นผมก็เดินทางต่อฮะ ผมก็ไม่รอช้าครับ คือขับรถข้ามสะพานไม้ไปฮะ เสียงมันก็จะขลุกขลัก อ้าว ชิบหายแล้ว นี่จะขับลงคลองซะแล้ว อันนี้ผมมีความรู้สึกว่าผมเริ่มจะขับไม่ตามถนนแล้วนะฮะ เอาตรงๆนะครับเพื่อนแล้วจากนั้นผมก็โดดลงฮะแล้วก็ล่อนไปที่จุด teleport ฮะพอมาถึงจุด teleport แล้วเหมือน Manibus มันก็ยังไม่มีใครยิงอะ เห็นไหมแล้วแขนเพิ่งโผล่มาด้วย ผมก็ไม่รอช้าครับจากนั้นผมก็ยิงฮะโอ้โหยิงซะไกลเลย และผมก็เปลี่ยนมาใช้ไรเฟิลยิงฮะโอ้ยิงไม่โดนด้วย อันนี้เป็นไรเฟิล AW ฮะ โหนี่มัน338ลาปัวเลยนะเนี่ย จากนั้นก็เปลี่ยนเป็น SKS ฮะโอ้โห SKS รัวขนาดนี้เหรอ ไงมึงเจอ 7.62 คูณ 39 กูกระสุนเลือดกับ AK ด้วย และเลือดมันก็ใกล้หมดแล้ว ผมก็กระหน่ำยิงเข้าไปฮะ เย็ดเคเพื่อนๆ มันเก็บไปแล้ว1แขน <laughs> เอาตรงๆนะฮะแม่งกว่าจะตายคือเหนื่อยมาก เราก็มาทำเหมือนเดิมฮะ แขนที่2เอาตรงๆฮะ ยิงคนเดียวมัน ตกลงมันยิงเข้าหรือยิงไม่เข้าเนี่ย <laughs> มันยิงแทบไม่โดนเลยเนี่ย อันนี้โดนอยู่ เรียบร้อยฮะ แขนที่2หบไปแล้ว หบดิ <laughs> มันก็ยังไม่หบนะ ตกลงมันจะหบหรือไม่หบ ไม่รู้ยิงแขนที่3แล้ว โอเคครับเพื่อนๆ แขนที่3ก็ได้หุบไปแล้ว และจากนั้นผมก็มารับรางวัลดีเด่นกันต่อฮะ เราก็ได้ไอ้ เขาเรียกว่าอะไร creeper เอาไว้ปลดล็อก skill เพิ่มเติมฮะ โอเคครับเพื่อนๆ จากนั้นผมก็มาทำ quest ที่เมืองนี้กันต่อฮะ ด้วยการเริ่มจากการยิงไอ้ตัวลอยฟ้าฮะ ยิงซอมบี้ที่อยู่หน้าเมือง แล้วก็ยิงซอมบี้ที่อยู่บันไดฮะ เอายิงไม่โดนด้วย จากนั้นก็ยิงซอมบี้ที่อยู่ด้านหน้า ยิงครับไม่ใช่ยิม <laughs> โอเค แล้วผมก็เข้ามาในห้องที่เต็มไปด้วยไอ้เศษอะไรก็ไม่รู้เนี่ย จากนั้นก็ยิงไอ้ตัวหลอดไฟฮะ บอกว่าให้ใช้ LED เปลี่ยนหลอดไส้ก็อย่างนี้แหละ โอ้โห แหลก <laughs> รังสีไม่ได้เยอะครับ คือยังเขียวอยู่ แล้วก็ยิงหลอดไส้ฮะ เอายิงไม่โดนด้วย แล้วก็ยิงแมงกินูนฮะ แล้วก็ยิงซอมบี้ ยิงไข่ไปพร้อมๆกันฮะ แล้วจากนั้นโดนเหี้ยอะไรเนี่ย เฮ้ย จะวูบ จะวูบ อะไรเนี่ย เอ้ย มีตัวทำให้หลอนฮะ โอ้โห วาร์ป <laughs> มึงใช่ไหมคือต้นเหตุไอ้ตัวสัตว์ประหลาดหน้าเด็ก <laughs> เอาตรงๆนะครับ ตัวนี้เหมือนถึงหน้ามันจะเด็กแต่ความสามารถมันก็ทำให้เราหลอนได้ โอเคครับเพื่อนๆ จากนั้นผมก็ไปเปิดกล่องกันต่อ แล้วก็มองไปเห็นอะไร เห็นซอมบี้ ตัวบอสฮะ ซอมบี้เครื่องเล่น แต่ว่าผมขอวิ่งไปชั้นบนก่อน ไงจ้าซอมบี้มากันเพียบเลยฮะ จัดไปฮะ คนละ2เม็ด และผมก็ยิงซอมบี้อีกตัว และก็ยิงซอมบี้ เอ้ยไม่ใช่ซอมบี้ ไอ้ซอมบี้หน้าเด็ก แล้วก็ยิงแมงมุมฮะ แล้วก็เปิดกล่องครับผม เฮ้ยอะไรเนี่ย ซอมบี้มาขวางทาง ผมก็จำไม่ได้ว่าไอ้ตัวนี้มันเรียกว่าอะไร แต่ผมเรียกเป็นรวมซอมบี้หมดเลย เฮ้ย ขว้างอะไรฮะ โอเค แล้วจากนั้นเราก็มายิงซอมบี้ไอ้เครื่องเล่นกันต่อฮะ เริ่มจากนวดมันไปก่อนฮะ และจากนั้นมันก็โยนตุ๊กตามาฮะ เอ้ย ไม่เอา กูไม่อยากได้ตุ๊กตาของเล่นในบ้านเยอะแล้ว ไงพี่เบิ้มมาต่อไหม ผมไม่รอช้าเพื่อนๆ จากนั้นผมก็วาร์ปไปฮะ แล้วจากนั้นเหมือนมันก็ปล่อย skill ใส่ผมฮะ แล้วผมก็ landing ที่เกาะกลางสระน้ำครับผม บางทีมันก็ปล่อยจังเลย ตายดีวะ แม่งกว่าจะตาย โอเคเอ้ยมีตัวเสือกฮะตัวเสือก และจากนั้นผมก็วิ่งไปเปิดกล่องอยู่ใต้น้ำกันต่อฮะแล้วก็โดดลงไปด้านล่าง แล้วก็ยิงซอมบี้ที่กำลังขวางทางอยู่ และก็ทำการเปิดเสาม่วงเรียบร้อยได้หนังสือด้วย โอเคครับเพื่อนๆ อันนี้ก็จะเป็นการกำจัด Manibus นะครับผมก็คือคอนเทนต์สุดท้ายของเกมแล้วล่ะ ก็คือเรายิงอะไรก็ได้ที่เป็น Manibus จนครบ100นะครับผม ก็จะจบคอนเทนต์หลักแล้วก็เตรียมรอย้ายเซิร์ฟได้เลยฮะ หรือว่าจะอยู่เซิร์ฟถาวรก็ได้ โอเคครับเพื่อนเดี๋ยวเราไปดูอีเวนต์คริสต์มาสกันดีกว่า เฮ้ยเราเจอคนใส่ชุดเหมือนเราเลยเว้ย เอาตรงๆนะครับเพื่อนไอ้ชุดทองเกมนี้คือมันก็หาไม่ยากหรอกมันใช้แค่3 Life Force เอง และจากนั้นผมก็วิ่งไปที่ต้นไม้ใหญ่ฮะ เฮ้ยนี่ลูกอะไรทำไมมันเหมือนลูกนิมิตเฮ้ยไม่ใช่ลูกนิมิตไอ้มันลูกคิวบิดเฮ้ยเพื่อนๆตรงนี้คือเรามากดกันได้นะฮะ ก็คือเราเอาของที่เราอะไรได้จากการฟาร์มหรือได้จากอะไรพวกนี้คือเอามาแลกได้ อ๋อผมรู้แล้วไอ้เปอร์เซ็นต์อะไรที่มันเพิ่มขึ้นคือมันก็ได้มาจากตรงนี้นี่เอง โอเคครับเพื่อนๆจากนั้นผมก็วาร์ปมาที่เมืองบอสตัวแรกครับแต่รู้สึกเหมือนว่าเกมจะบั๊กครับผมอยู่ดีๆผมก็ตกลงมาข้างล่าง ไอ้เหี้ยยิงอะไรไม่ได้เลยอะโอ้ยมืดมองไม่เห็นฮะกระโดดดูพลุแล้วกัน <laughs> อะไรกันครับเนี่ยโอ้โฮบั๊ก บั๊กบั๊กจริงจังแล้วผมจะขึ้นไปข้างบนยังไงเนี่ย ดูพลุ ดูพลุด้านล่างไปแล้วกันครับเพื่อนๆ <laughs> ผมต้องแก้บั๊กแล้วล่ะเอ๊ยไม่ใช่สิแก้ติด โอเคครับเพื่อนๆเราก็หายติดกันแล้วเราก็มาทำการยิงซอมบี้ ไม่ใช่อย่างนั้นนะคือเราก็มายิงไอ้บอสเมืองนี้ต่อโอ๊ยไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยพวกมึง เยอะชิบหาย โอ๊ยอะไรเนี่ยโดนฟรีๆครับเอาล่ะเพื่อนๆผมว่าผมวาร์ปกลับบ้านก่อนดีกว่า โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมว่าเราไปต่อกัน part หน้าดีกว่าเดี๋ยวเราไปหาไอ้ Stardust Oil ด้วยแล้วก็ไปยิงบอสไพวอลรวมกันด้วยเลยครับแล้วก็น่าจะเป็น part สุดท้ายแล้วด้วยล่ะเพราะว่า part ต่อไปน่าจะเป็นย้ายเซิร์ฟแล้วและเราก็ไปผจญภัยความหนาวกันที่ The Way of Winter กันครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ